สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้าไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้จะเป็นการอ่านคำพยากรณ์ดวงประจำวันนะคะคำพยากรณ์ดวงประจำวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดให้กับตนเองนะคะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ เริ่มต้นกันที่ 100 บาทนะคะ ID Line Facebook ขึ้นหน้าจอชัดเจนแล้วนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยรวมของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ 2 ขอโทษนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ 2 กรกฎาคมนะคะ พ.ศ. 2564 นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ หมอฟ้าก็ฝากกดกระดิ่งนะคะ กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกๆคลิปที่หมอฟ้าอัปเดตลงนั่นเองนะคะ เราจะมาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ตั้งแต่คนวันอาทิตย์นะคะ มาดูนะคะว่าคนวันอาทิตย์จะได้ไพ่อะไรกันบ้าง คนวันอาทิตย์1ดาบ1ดาบต้องเข้มแข็งต้องอดทนต้องต่อสู้ต้องฝ่าฟันลำแข้งลำขาของตัวเองนะคะ1ดาบนะคะ เรียกว่าคนวันอาทิตย์เป็นคนที่มีจิตใจที่เข้มแข็งนะคะ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคและปัญหาสิ่งต่างๆ พร้อมบุกพร้อมลุยพร้อมสู้นั่นเองนะคะ8เหรียญนะคะ ยิ่งขยันยิ่งได้ตังค์ยิ่งมีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะ การเงินส่วนใหญ่จะมาจากลำแข้งลำขาจากความรู้ความสามารถของตัวเองมากกว่านะคะ เรียกว่าคนวันอาทิตย์นะคะ พึ่งพาอาศัยใครไม่ค่อยจะได้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ กินทานอาหารขนมนมเนยอุดมสมบูรณ์นะคะ กินเก่งทานเก่งนะคะ เรียกว่าคนวันอาทิตย์เป็นคนที่รักครอบครัวนะคะ ยอมลำบากนะคะ เพื่อคนที่ตัวเองรักเพื่อครอบครัวนั่นเองนะคะ1ถ้วยยังบ่งบอกว่าจะได้รับข่าวดีมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ ได้รับข่าวดีจากแดนไกลมีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีให้นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะคะ ได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีนะคะ การเงินไม่ติดขัดนะคะ มีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะ มีคนคอยอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือนะคะ การค้าการขายมีลูกค้าเข้ามาอยู่เรื่อยๆเข้ามาอยู่ตลอดนั่นเองนะคะถ้าในเรื่องของความรักโดยภาพรวมแล้วเป็นความรักที่ดีนะคะ1ถ้วยนะคะ ก็เรียกว่าดูแลเอาใจใส่กันมากขึ้นนะคะ ได้คุณพ่อบ้านได้คุณแม่บ้านที่ดีนะคะ1ถ้วยยังเป็นไพ่ของการให้กำเนิดนะคะ คนที่มีคู่มีดวงของการตั้งครรภ์นะคะ คนโสดมีดวงของการได้พบรักด้วยนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันอาทิตย์กินเก่งทานเก่งนะคะ ระมัดระวังในเรื่องของโรคอ้วนน้ำหนักตัวขึ้นกันด้วยนะจ๊ะ หาเวลาออกกำลังกายกันบ้างนะคะมาดูนะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันอาทิตย์นะคะ9ถ้วย กินทานอาหารขนมนมเนยอุดมสมบูรณ์กันเลยทีเดียวนะคะ9ถ้วยนะคะ คนโสดมีดวงของการได้พบรักเพศเดียวกันนะคะ คนมีคู่นะคะ บางคู่อาจจะอยู่ในสถานะที่เรียกว่าความรักที่เป็นความลับก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข 1 มีเลข 8 แล้วก็เลข 0 นะคะสำหรับชาววันอาทิตย์นะคะ ต่อไปนะคะ มาดูคนวันจันทร์กันบ้างนะ 1 2 3 มาดูนะคะว่าคนวันจันทร์จะได้ไพ่อะไรกันบ้าง คนวันจันทร์แฮงแมนเลยนะคะ อึดอัดใจกลืนไม่เข้าคายไม่ออกน้ำท่วมปากนะคะ หรือใครบางคนอาจจะอยู่ในสถานะที่เรียกว่าตกกระไดพลอยโจรนะคะ ถูกมัดมือชกก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ6ไม้เท้านะคะ หน้าที่การงานก็ไปเรื่อยๆเฉยๆนะคะ เพิ่มความกระตือรือร้นให้กับตัวเองนิดนึงนะคะ คนวันจันทร์นะ10ไม้เท้านะคะ งานหนักงานเหนื่อยแบกรับภาระปัญหาสิ่งต่างๆนะคะ บางคนอาจจะต้องหอบหิ้วงานกลับไปทำที่บ้านกันเลยทีเดียวนะคะ การงานนะคะช่วงนี้นะคะ คนวันจันทร์นะคะ เรียกว่ายังมีความมั่นคงดีนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ รวมถึงนะคะ มีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการเดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายนะคะ หรือตัวเราเองอาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ การเงินนะคะก็เรียกว่าแบกรับภาระปัญหาสิ่งต่างๆค่าใช้จ่ายสิ่งต่างๆนะคะ บางคนนะคะอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าชักหน้าไม่ถึงหลังการเงินตึงมือกันเลยทีเดียวนะคะ ช่วงนี้นะรอบคอบในเรื่องของการเงินด้วยก็แล้วกันนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะ ดูเหมือนต่างคนต่างอยู่นะ ความรักมันดูห่างเหินหมางเมินนะ ด้วยภาระด้วยหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบของแต่ละคนนั่นเองนะคะ บางคนอยู่ห่างไกลกันไม่มีเวลาให้กันนะคะ บางคนอยู่ใกล้กันก็จริงนะ แต่ดูเหมือนต่างคนต่างทำงานนะคะ ไม่ค่อยได้พูดได้คุยกันนะคะ ใครที่มีปัญหากันอยู่นะคะ เรียกว่ายังคาราคาซังยังตัดกันไม่ขาดนะคะ ส่วนคนโสดจะโฟกัสไปในเรื่องของการงานการเรียนมากกว่านะจ๊ะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันจันทร์นะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของการปวดหลังปวดกระดูกสันหลังนะคะ ความดันไมเกรนนะคะ หมอนรองกระดูกนะคะ จะเกี่ยวข้องกับท้องลำไส้นะคะ คุณผู้หญิงมักจะมีปัญหาในเรื่องของการปวดประจำเดือนด้วยนะ มาดูนะคะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันจันทร์กันบ้างนะคะ6ไม้เท้านะคะ6ไม้เท้าก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีหน้าที่การงานเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ แต่6ไม้เท้าขึ้นมาอย่าเรื่อยอย่าเฉื่อยอย่าแฉะจนเกินไปนะคะ คนวันจันทร์เพิ่มความกระตือรือร้นให้กับตัวเองนิดนึงนะคะ คนวันจันทร์นะคะ หมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญกับคนยากไร้กับคนพิการนะคะ หรือถ้าซื้อลอตเตอรี่นะคะ ก็ลองซื้อกับคนพิการนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข3 มีเลข6 แล้วก็เลข1นะคะ ที่จะให้โชคนะคะสำหรับคนวันจันทร์นะคะ ต่อไปนะคะ มาดูคนวันอังคารกันบ้างนะ 1 1 2 3 มาดูนะคะว่าคนวันอังคารจะได้ไพ่อะไรกันบ้าง คนวันอังคาร2เหรียญ2เหรียญก็กังวลใจในเรื่องของการเงินนะคะ กังวลใจกับสภาวะกับสถานการณ์ในช่วงนี้นะคะ เรียกว่าต้องประคับประคองไปก่อนนั่นเองนะคะ6ขอโทษนะ8ไม้เท้านะคะ จะได้รับข่าวดีมีช่องทางมีลู่ทางมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ8ไม้เท้านะคะ เรียกว่าไม่ว่าจะทำอะไรนะ จัดการวางแผนสิ่งต่างๆให้ดีนะคะ เรียงลำดับเรียงขั้นตอนนะคะ สิ่งต่างๆในช่วงนี้ด้วยนะ สเตนนะคะ ต้องเข้มแข็งต้องอดทนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานในบ้านงานนอกบ้านนะคะ ความรับผิดชอบหลายสิ่งหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะ คนวันอังคารนะ สเตนยังบ่งบอกในเรื่องของความแข็งแกร่งนะคะ ความเข้มแข็งนะคะ หรือหน้าที่การงานวันนี้อาจจะต้องมีในเรื่องของคำว่าพระเดชพระคุณนะคะ การที่แบบดูแลเอาใจใส่บริวารคนรอบข้างนิดนึงนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เรียกว่าเอาใจเขามาใส่ใจเราด้วยนะคะ การงานนะคะ เรียกว่าได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างนะคะ มีบ้างนะคะ บางสิ่งบางอย่างทำให้เรารู้สึกว่ากังวลใจนั่นเองนะคะ รวมถึงถ้าในเรื่องของการเงินนี้เรียกว่าลำแข้งลำขาของตัวเองมากกว่านะคะสองเหรียญจะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารบัตรเครดิตสินเชื่อนะคะ หรืออาจจะต้องนำเงินเก็บเงินเก่าออกมาใช้นะคะ บางคนนะคะอาจจะต้องพึ่งโรงรับจำนำนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะ สเตนขึ้นมา single mom นะคะ ความรักช่วงนี้ค่อนข้างจะโดดเดี่ยวอ้างว้างเลยทีเดียวนะคะ บางคนรักรักเลิกเลิกตัดกันไม่ขาดนะคะ ถ้าเป็นคนโสดนะคะ ก็เรียกว่า จะโฟกัสไปในเรื่องของการงานมากกว่านะคะ หรือใครบางคนที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่อาจจะยังไม่ค่อยมั่นใจ ไม่ค่อยแน่ใจในความรักครั้งนี้สักเท่าไหร่นะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันอังคารนะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเดินการทรงตัวอาการวิงเวียนศีรษะนะคะ ความดันไมเกรนปวดหลังปวดกระดูกสันหลังนะคะ นิ้วล็อกนะคะ มาดูนะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันอังคารนะคะ The Fool นะคะ The Fool ก็เรียกว่าให้คิดบวกคิดดีนะคะ ให้คิดเพื่อที่จะสร้างแรงบันดาลใจสร้างกำลังใจให้กับตัวเองนะคะ รวมถึง The Fool ขึ้นมานะคะ อาจจะต้องทำอะไรที่แบบแปลกแหวกแนวกว่าคนอื่นเขานะ ถ้าในเรื่องของการค้าขายนะคะ อาจจะต้องมีในเรื่องของไอเดียโปรเจกต์สิ่งต่างๆนะคะ ที่แปลกใหม่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ The Fool นะคะ ก็เรียกว่า คือบางครั้งเราเครียดกับงานมากเกินไป เราไม่สามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์สิ่งต่างๆ ในช่วงนี้ไปได้นะคะ ต้องรู้จักที่จะปล่อยวางนะคะ รวมถึงนะคะ The Fool ขึ้นมาเนาะก็ต้องถ้าในเรื่องของการค้าขายก็ต้องดูแล entertain นะคะ เอาใจใส่ดูแลลูกค้านิดนึงนะคะ หรือใครบางคนมีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำใกล้ทะเลนะคะ บางคนมีดวงของการได้ลาหยุดนะคะ ลาพักผ่อนลาพักร้อนนั่นเองนะคะ คนวันอังคารนะคะ หมอฟ้าแนะนำว่าให้กราบไหว้สักการะบูชานะคะ องค์พระแม่รัศมีนะคะนะองค์พระแม่อุมานะคะ เรียกว่าจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวท่านนั่นเองนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ2มีเลข8แล้วก็เลข8นะคะ ที่จะให้โชคนะคะสำหรับคนวันอังคารนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูคนวันพุธกันบ้างนะ1 2 3 มาดูนะคะ คนวันพุธจะได้ไพ่อะไร คนวันพุธ4ดาบ 4ดาบช่วงนี้นะคะ หน้าที่การงานอาจจะต้องหยุดชะงักรอเวลารอโอกาสนั่นเองนะคะ เรียกว่าการงานค่อนข้างจะติดขัดนะคะ The World นะคะ แต่ก็เรียกว่ามีดวงของการได้รับข่าวดีชีพจรลงเท้านะคะ การเดินทางขึ้นเหนือลงใต้นะคะ จะเกี่ยวข้องกับสื่อออนไลน์โซเชียลนะคะ หรือใครบางคนนะคะ มีดวงของการได้ติดต่อกับลูกค้าต่างชาติต่างประเทศจะได้รับข่าวดีนะคะ หน้าที่การงานก็เรียกว่าอีลุงตุงนางเลยทีเดียวนะคะ ช่วงนี้งานเก่างานใหม่ต้องเคลียร์ต้องสะสางนะคะ ใครบางคนเหนื่อยๆกับงานอยากหยุดอยากลาพักร้อนนะคะ อยากหยุดพักผ่อนนะรวมถึงนะคะการงานนะคะ โดยภาพรวมแล้วเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ การค้าการขายควรจะมีในเรื่องของการโฆษณาการประชาสัมพันธ์สื่อออนไลน์ด้วยนะคะ บางคนนะคะอาจจะกำลังมองในเรื่องของการหารายได้เสริมนะคะ เรียกว่าอาจจะมองในเรื่องของงานรับจ็อบนะคะนะอาจจะเกี่ยวข้องกับการค้าขายในโลกออนไลน์ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ใครที่รอคอยในเรื่องของเอกสารหนังสือเดินทางวีซ่านะคะ ก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีในเร็ววันนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ คนวันพุธมีโชคลาภลอยเข้ามานะคะ ดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือนะคะ แต่บางคนการเงินช่วงนี้ตึงมือเลยทีเดียวนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ ใครที่งอนกันนอยกันนะคะ ง้อกันบ้างนะคะ อย่างงอนกันนานนะคะ เขาไม่ง้อเราเราง้อเขาก็ได้นะคะ อย่ามีทิฐิต่อกันนะคะ ใครที่มีปัญหากันอยู่นะคะ โดยภาพรวมแล้วยังอยู่ในสถานะคาราคาซังอยู่นะยังรักๆเลิกๆยังตัดกันไม่ขาดนะคะ แต่ถ้าเป็นคนโสดนะคะ ดูเหมือนจะแอบส่องเฟซส่องไลน์แอบถูกใจใครบางคนอยู่นะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันพุธนะคะ จะเกี่ยวข้องกับช่องปากช่องฟันกระดูกเข่าข้อศีรษะนะคะ รวมถึงคนวันพุธมีดวงของการได้เดินทางนะคะ เดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบาย เดินทางไปงานอวมงคลนะคะสองไม้เท้าจะได้รับข่าวดีมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ สิ่งที่รอคอยจะสมหวังในเร็ววันนะคะ มีดวงของการได้ติดต่อกับลูกค้าต่างชาติต่างประเทศนะคะ หรือใครบางคนนะคะก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีในเรื่องของงานนะคะ ช่วงนี้จะทำอะไรควรจะมีคู่หูมีที่ปรึกษาด้วยนะคะ คนวันพุธนะ คนวันพุธนะคะ หมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญกับโลงศพกับคนตายนะคะ กับคนไร้ญาตินะคะนะกับผู้ป่วยอนาถานะคะ จะเป็นการเสริมดวงให้กับตนเองนะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคตัวเลขจากคนตายนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข 4 มีเลข 0 แล้วก็เลข 9 นะคะสำหรับคนวันพุธนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูคนวันพฤหัสกันบ้างนะ มาดูนะคะ คนวันพฤหัสจะได้ไพ่อะไร คนวันพฤหัส The Lover นะ The Lover การพูดคุยการติดต่อการเจรจาการค้าขายประสบผลสำเร็จดีนะคะ การเป็นนายหน้าการเป็นตัวแทน งาน PR งานประชาสัมพันธ์ การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะ มีช่องทางมีลู่ทางมีโอกาสดีๆเข้ามา Magician เอาตัวรอดได้แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่งช่างพูดช่างคุยช่างเจรจานะคะ ไกล่เกลี่ยเคลียร์ปัญหาให้กับ คนอื่นได้เป็นอย่างดีนะคะสองดาบจะเกี่ยวข้องกับสื่อออนไลน์นะคะโซเชียลโน้ตบุ๊กนะคะ Wi-Fi นะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของข้อตกลงข้อสัญญาสิ่งต่างๆนะคะ การเซ็นเอกสารกันเกิดขึ้นนั่นเองนะคะสองดาบเข้ามาอาจจะมีบ้างทัศนคติความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันนะคะ ก็ค่อยๆ ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงทัศนคติกันไปนะคะ หรือใครบางคนมีดวงของการได้เรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆ เพิ่มเติมนะคะ มีดวงของการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ ได้ทำสิ่งใหม่ ๆ นะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ ก็เรียกว่าคนวันพฤหัสนะคะ การเงินมีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะ เรียกว่าการเงินส่วนหนึ่งอาจจะมาจากความเสน่หานะคะ หรืออาจจะใครบางคนช่วงนี้เนาะอาจจะมีความรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่อยากได้โน้ตบุ๊กใหม่นะคะนะเรียกว่ามีโอกาสที่จะได้ของขวัญของฝากของมีค่าจากใครบางคนนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ โดยภาพรวมแล้วเป็นความรักที่ดีนะคะ มีบ้างระหองระแหงง้องแง้งกันเป็นเรื่องปกติธรรมดานะคะ คนโสดมีดวงของการได้พบรักนะคะ ได้พบคนถูกใจนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันพฤหัสนะคะ จะเกี่ยวข้องกับสายตาความดันไมเกรนระบบปอดระบบทางเดินหายใจนะคะ มาดูนะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันพฤหัสนะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะ เซนส์ลางสังหรณ์แม่นยำโดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะ มักจะเป็นที่ปรึกษาให้กับบุคคลอื่นได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่พอปัญหาของตัวเองมักจะมีความนอย มีความกังวลใจสับสนว้าวุ่นในช่วงนี้นะคะ หรืออาจจะมีบางสิ่งบางอย่างให้ต้องตัดสินใจมีช่องทางเลือกนะคะ สิ่งต่างๆเข้ามานั่นเองนะคะ ราชินีพระจันทร์เป็นไพ่ที่ดีในเรื่องของการงานนะคะ แต่อาจจะเป็นไพ่ที่แบบให้ข้อเสียทางด้านความรักนะคะ เรียกว่าปัญหามือที่3ปัญหารักสามเศร้า ใครบางคนอาจจะมีความรักที่เป็นความลับอยู่นั่นเองนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากความฝัน ตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์ ตัวเลขจากหมอดูนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข6 มีเลข1 แล้วก็เลข2นะคะสำหรับคนวันพฤหัสนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูคนวันศุกร์กันบ้างนะ มาครบเลยนะ3ใบ มาดูนะคะ คนวันศุกร์ได้ไพ่อะไร5ถ้วย5ถ้วยมีความน้อย มีความกังวลสับสนว้าวุ่นใจนะคะ คนวันศุกร์นะคะ เรียกว่าอยู่กับอดีตนะคะ อยู่กับความทรงจำเก่าๆนะคะ เรื่องราวเก่าๆนะคะ คิดถึงใครบางคนที่จากไปนั่นเองนะ อัศวินดาบมีดวงของการเดินทางแบบกะทันหันแบบเร่งรีบแข่งขันกับเวลานะคะ เดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบาย เดินทางไปงานอวมงคลนะคะ 9 ดาบนะ ปัญหาสิ่งต่างๆดูเหมือนจะรุมเร้าเข้ามานะคะ คนวันศุกร์นะ อย่าอารมณ์ร้อน อย่าใจร้อน อย่าเหวี่ยง อย่าวีนนะคะ เรียกว่าจะทำอะไรให้มีสติให้ใจเย็นให้รอบคอบนะคะ อย่ามัวแต่จมปักอยู่กับความทุกข์อยู่กับอดีตนะคะ อยู่กับสิ่งเดิมๆนะคะ ลุกขึ้นมาปรับปรุงแก้ไขแล้วก็พัฒนาตนเองดีกว่านะคะ เรียกว่าควรที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ให้เข้ากับสภาวะสถานการณ์นะคะ สิ่งรอบข้างที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะ อัศวินดาบขึ้นมานะคะ ใครที่ขับรถอย่าขับรถเร็วนะ ระมัดระวังในเรื่องของรถเฉี่ยวรถชนนะคะ อาจจะมีใบเสร็จใบสั่งตามมานั่นเองนะคะ หรือใครบางคนนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีคนที่เขาเข้ามาขอความช่วยเหลือเข้ามาขอคำแนะนำจากเรานะคะ รวมถึงเอกสารนะคะ ตัวเลขก็ต้องรอบคอบด้วยนะคะ จะไปเซ็นเอกสารให้กับใครค้ำประกันให้กับใครอ่านให้ดีดูให้รอบคอบนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ ก็เรียกว่าช่วงนี้ตึงมือเลยทีเดียวนะคะ คนวันศุกร์นะ ค่าใช้จ่ายสิ่งต่างๆ เรียกว่ารายรับไม่พอกับรายจ่ายนั่นเองนะคะ แต่ก็ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ พึ่งพาอาศัยใครไม่ค่อยจะได้นะคะ ช่วงนี้นะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะยังเป็นความรักที่คาราคาซังนะคะ ยังตัดกันไม่ขาดนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ ดูเหมือนใครบางคนอาจจะกำลังรอคอยความรักครั้งเก่าๆ คิดถึงคนเก่าอยู่นั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันศุกร์นะคะ จะเกี่ยวข้องกับสายตาความดันไมเกรนกระดูกเข่าข้อการปวดบ่าช่วงต้นคอตึงๆนะคะ หรือใครบางคนช่วงนี้นอนไม่ค่อยจะหลับนะนอน เรียกว่านอนหลับๆตื่นๆนอนฝันร้ายนอนฝันไม่ดีนะคะ สวดมนต์ก่อนนอนนะคะ หรือเช้ามาใส่บาตรทำบุญกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ มาดูนะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันศุกร์นะคะ Judgment Judgment ก็เรียกว่าสถานการณ์สิ่งต่างๆในช่วงนี้ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลายังไม่คงที่ยังไม่แน่นอนนะคะ รวมถึง Judgment ขึ้นมานะ ก็เรียกว่าจะมีในเรื่องของการพิพากษาเนอะเป็นไพ่ของคำพิพากษานะคะ ก็เรียกว่าจะเป็นไพ่ของการหลุดพ้นการได้รับข่าวดี มีช่องทางมีลู่ทางมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ รวมถึงอาจจะมีในเรื่องของปาฏิหาริย์เกิดขึ้นก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะใครที่มีในเรื่องของการบนบานศาลกล่าวอย่าลืมไปแก้บนนะคะ หรือใครบางคนนะคะ มีดวงของการได้เดินทางนะคะ ไปในสถานที่โบราณสถานนะคะ เดินทางไปทำบุญนะคะ ไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชค โชคลาภมีนะคะ แต่จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับบุญและกรรมของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ ตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข 5 มีเลข 1 แล้วก็เลข 9 นะคะสำหรับคนวันศุกร์นะคะ ต่อไปนะคะ มาดูคนวันเสาร์กันบ้างนะคะ 1 2 3 มาดูนะคะว่าคนวันเสาร์จะได้ไพ่อะไรนะคะ คนวันเสาร์ Temperance มีดวงของการเดินทางชีพจรลงเท้า การเดินทางขึ้นเหนือลงใต้ การได้รับข่าวดี การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะ การโยกย้ายก็ได้ด้วยเช่นกันนะ สองไม้เท้านะคะ สิ่งที่รอคอยนะคะ จะประสบผลสำเร็จนะคะสองไม้เท้าช่วงนี้จะทำอะไรควรจะมีที่ปรึกษามีคู่หูมีบัดดี้ด้วยนะคะ หรือใครบางคนนะคะ มีดวงของการได้ติดต่อกับลูกค้าต่างชาติต่างประเทศนะคะ จะเกี่ยวข้องในเรื่องของออนไลน์สื่อโซเชียลนั่นเองนะคะเด็กถือเหรียญต้องรู้จักเก็บเล็กผสมน้อยด้วยนะคะ ช่วงนี้การค้าการขายนะคะ ก็เรียกว่ายังมีรายได้ที่ดีเข้ามา มีลูกค้าเข้ามาอยู่ตลอดเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ แต่ตัวเราเองนะคะ ต้องรู้จักที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะ พัฒนาตัวเองด้วยนะคะ เรียกว่าให้ทันกับสถานการณ์ในช่วงนี้นั่นเองนะคะ ควรจะมีในเรื่องของการที่เรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะ การเรียนรู้การใฝ่รู้นะคะ การศึกษาหาความรู้สิ่งต่างๆ ให้กับตนเองนะคะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ คนวันเสาร์มีเงินเข้ามาเหมือนกันนะ แต่เข้าซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไปนะคะ ช่วงนี้มีโชคกับเด็กนะคะ มีโชคจากกุมารนะคะ บริวารลูกหลานจะนำพาข่าวดีมาให้นะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ ก็โดยภาพรวมแล้วยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะ แต่ใครบางคนอยู่กันมานานแล้วอาจจะกังวลใจสับสนนะคะ ว่าเอ๊ะคนที่เราอยู่ใช่คู่เราไหมนะคะ เขารักเราไหมนะคะ ใครที่มีปัญหาการระหองระแหงง้องแง้งกันมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันนะคะ แต่บางคู่บางคนก็เป็นความรักที่ห่างไกลกันนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ ก็ให้มีในเรื่องของการทักนะคะนะการโทรหากันการทักแชททักไลน์กันบ้างนะคะ เพื่อที่จะสานความสัมพันธ์ให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนคนโสดมีดวงของการได้พบรักนะคะ ได้คู่ต่างถิ่นต่างแดนได้พบรักในโลกออนไลน์นะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันเสาร์นะคะ จะเกี่ยวข้องกับ การเป็นตะคริว การเป็นเหน็บชานะคะ ไตกระเพาะปัสสาวะนะคะ ทานน้ำเยอะๆนะคะ วันนี้นะ หรืออาจจะมีในเรื่องของอาการวิงเวียนศีรษะ การเดินการทรงตัวนั่นเองนะคะ คนวันเสาร์หมอฟ้าแนะนำว่าให้ทำบุญกับน้ำนะคะน้ำดื่มน้ำปานะนะคะ รวมถึงทำบุญแล้วนะคะ อย่าลืมกรวดน้ำลงดินด้วยนะคะ The World นะคะ เรียกว่าคนวันเสาร์นะคะ มีโชคมีลาภเข้ามานะคะ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ การได้รับข่าวดีมีช่องทางมีลู่ทางมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ The World จะเกี่ยวข้องในเรื่องของโลกสื่อโซเชียลออนไลน์นะคะ ใครที่รอในเรื่องของเอกสารหนังสือวีซ่านะคะ ก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดี ถ้ามีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ก็เรียกว่าจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะ บางคนมีดวงของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีความรับผิดชอบที่เยอะขึ้นที่มากขึ้นนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดู มีดวงของการได้รับงานโครงการใหญ่ๆด้วยนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะถ้ามีตัวเลขอยู่สลับไปสลับมาให้ดีนะคะ อาจจะมีโชคนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขอะไรกันบ้างมาดูนะ มีเลข4นะคะ มีเลข2แล้วก็เลข1นะคะสำหรับคนวันเสาร์นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง7วันนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ